ศักดิ์จึกสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนนี่ครับ
เออ นี่ละ
เมื่อนี้มา ตัดหมากพระรำครับ พันยังไดกาโน่วะ
เออไดคาโนไดคาโน
พันนี่ครับหยาบครับ
ที่เขา
เอาอี
นี่ที่เขาตัด
เฮ็ดเบียก
เลี้ยงใส่กล่อง
นี่วะ
ตัดเลี้ยงใส่กล่องขายอ่ะ
เตรียมตัวก่อน
อันนี้เสียทั้งสกลครับ
เออ
อำเภอวานอน
คือมานอน6 ปีอะ
เสียกล้องครับเสียกล้อง
6 ปีแล้วพันในเมื่อพ่ออยู่
6 ปีอยู่ครับบ่ท่านพ่ออยู่
พ่อแต่ฝรั่งนี่แหละ พ่อแต่ฝรั่ง
เริ่มจากว่าเดาไว้เลยล่ะ
เบิ่งครับ
ลืมหมดแล้วล่ะ
พันนี้หยาบที่สุดครับสั้นก็บ่ลง
อืม
โอ้ยจะแม่นน่าแต่งน่าตัดแต่งตัวรุน
จังว่า
พระเอกไงเพิ่น
หมอลำขึ้น
อันนี้
สวัสดีครับพี่น้องพ้องไป
ก็เสียแฮกครับทั้งจังหวัดเลยบุนี่
โอ้
นครสวรรค์บ่โดยกำเนิด
สี่เดียวถูกต้อง
อุบลน้ำบ่ต้อง
คนอุบลครับ นี่ครับวิธีตัดเพิ่น
อุบล
อุ้ยหนีบครับ
นี่นะ
ตัดเป็นแซงเป็นแซงครับเอาไปเคาะเอา
เริ่มพลังแล้วไปก็เอา
โอ้ย ทีมก็เอาทำกัน <laughs> โอ้ยโอ้
เป็นน่ะ
ไปนั่นบ้านหยาบดิ
โอ้ ยเออบ้านเฮาไปแต่
โอ้ยเหียบเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่
มันเก็บเอาไว้ในดินน่ะ
หลาย ไอ้ครับกับพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ เพิ่นเอาเครื่องหนีบอกกลับโอ้ยคักขนาด
ตัวละ30,000ด้วยกันไกลเลย ตัวละ30,000 30,000 40,000เหมือนกันไกลตัวเดียวเลย
30,000 40,000 บาทกันไกลตัวนี้
เออ
การขออนุญาตเนี่ยเปลี่ยนเป็นเหล่าได้กันเลย
<laughs>
ขออนุญาตไทยถ้ำ กันก็
ใครมันได้ไม่ยากเลยแฮกเอ้ย
อืม เอาเฮ็ดตัวดีๆแต่งตัวตลกให้เขาเบิ่งอ่ะ สุดหนอกสุดหนีไปหามา
<laughs> นี่ครับ เพิ่นก็ออกมาทางผิดวันย่างบนครับ
อืมเบิดมือละ
เบิดมือ
นี่ละเงินหมื่นเงินแสนเขา
ปวด
ให้เขาอยู่บ้านเขาอยู่หรอก บ้านเขาก็ตากแดดด้วยกัน
เที่ยสิเบิดมือว่าปวดแขนมันว่าถือกันไกลหนีบอยู่หันเนาะ
เออให้ก็ถือปืน
โอ้ยปืนมานักดอกนะแฮก <laughs> คุณครับหนีบกลับเอา คมขนาด
อืม
ก็บอกว่าหมอนี่ว่าใช่มือ
โอ้ยคุณครับ เบิ่งมันเหีย
เดี๋ยวสุดท้ายไปเบิ่ง
ทีมก็บอกทำกันคุณ โอ้
เดี๋ยวคนไทยถ้ามาล่องมึงครับว่าเมื่อยบ่เมื่อย
คุณครับ
ที่ได้บอกพี่น้องถือว่าเมื่อยบ่
บา
บอกแล้ว
เบิดนะครับต้นนี้ข้าวเดียว
เดี๋ยวสุดท้ายไปเบิ่ง
ข้าวเดียวเหงื่อแตก
คุณครับ คุณนะ
น้อยจังจะพาไปเบิ่งเด็กฝรั่งอ่ะ
ชัดๆคุณครับคนนั้น ผู้เช้าถ้าตีหมากทั้งรุม
เอาเล็กน้อย
นอนอยู่หุ่น
เอาอิสราเอล
อ่ะบายบาย
สองคันครับ
เอาอิสราเอล คันหนึ่งเก็บถุงล้อดิ
ไปแล้วครับไปแล้ว
เอาไปเก็บมะพร้าวบ้านเฮาเนี่ยดิ
เออ อันเฮาก็อยู่บันไดวัดนะเนาะ คุณครับ
อันนี้มันอยากโยกเลย
โอ้
โยกกว่าคันนั้นมันบ่เปลี่ยนอ่ะนะเปลี่ยนบูท
โยกดีขนาด <laughs> เออ ขึ้นต้นนี้นะครับบ้านนี้
แหลมใช่ก็เยอะ
<laughs> โอ้ยครับ
แหลมน้ำกูแล้ว
นี่กลับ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 แป๊บเดียวครับพุ่น
เดี๋ยวแซงมันหนักครับหนักแห้ง
กำลังแขนดังดีเลย ปั้นข้าวเหนียวบ่ได้แล้วนี่
ทำเมื่อไรกำลังแขนบ่ดีแล้วแมนแล้วมือนั้นเรียบร้อย
<laughs> มือไหนทำลายเจ้าของมาดิ
ไล่เจ้าของมาแล้ว คือฝรั่งเล็กน้อยเนี่ยทำลายเจ้าของแล้วแฮกเลย
นะครับ <laughs>
เจอเด็กน้อยฝรั่งยิ้มไว้แน่บ่ได้
คุณครับทั้งดุม ครับตีหมากครับ
ตัดกินก็เอาก็เล่นซ้ำกัน
ทีมก็เอาซ้ำกัน คุณ โอ้ยอ่อนแออะไรแหกเอ้ย
เอา อยากได้หูว่ามาลองมึงครับ
น้องมึงจะแซงว่าดิ
ลองมึงจะแข่งดู
เขาเป็นกำลังใจให้พ่อละ คุณ
บ่ลองบ่รู้มาหอดมองแล้ว
เออบ่ลองบ่ดูมาฮอดอิสราเอลดอก ภาคใต้อิสราเอลครับ number one เลยหมากพารัมหวานที่สุดในอิสราเอล
ต้องหันกันลูกค้ามาเบิ่งนั่งสามคันรถ
คุณอุ้ยขูยาวๆ
ลูกค้ามาเบิ่งสามคันรถผม
ว่า
เออที่แต่ผู้สาว
เขาเห็นคนตัดแล้วเขาบอกดิหนีเลยวะ
ดีได้เขาว่าโอ้เป็นตะกี้เดียด
มาขออีกต่างหาก
บ่เห็นเขามาซื้อมาขอดิ
เอาแจ้งไงก็ได้นะใจ
ทีมงานตัด
เอาแจ้งไงหน่อยมันแน่ดิ
หูยาวๆ
แต่น้ำแตกก็ครับเออ
เปิด เฮ้ย โอ้เป็นเหตุง่ายเนาะ ใครเนี่ยตัวผู้อื่นเขาเฮ็ดไปได้แฮก
อืม
พูดติมก็ทำกัน
เจอกิน เจอผู้สอนได้เลย
หวานที่สุดแล้วนี่ พูด กับ
ได้สดเลยได้สดเลยเพราะเป็นน้ำ
เหยียบกันไก่เพิ่น
เปิด
ผมหัก เอาอีกสองต้นบ่
ส่วนหนึ่ง
อีกต้นหนึ่ง
หลายๆมันกลุ่มฝรั่ง
อีกต้นหนึ่งครับ คุณ ก่อนแอได้แฮกเอ้ย
เงินเดือนละ5-6 หมื่นเอาไปไว้ใส่
เงินเดือนละ5-6 หมื่นเนาะแว่นตาก็ว่ากล้าซื้อดินี่
เอาไว้ค่าเครื่องบินเขา
เอาไปค่าเครื่องบิน
กลับบ้านไปทางไปหน้า
ปุ่นครับขั้นหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นพ่ออยู่พวกกินได้อยู่บ้านเพิ่นไม่ได้เดือดร้อนยังครับเสียแฮก ขาดแตะพูมาใส่ซอยเดียวนี่
พ่อแม่ตายเบิด
พ่อแม่ตายเบิดแล้วครับลูกกำพร้าเลย
ลูกกำพร้าพ่อแม่ตายเบิด
<laughs> เนี่ยตายแล้ววะ
เมียยังอยู่ในหัวใจอยู่คือเขา
<laughs> เห็นหน้าพื้นก็ว่าแข็ง
บ่แข็ง
โอ้ยคน
คืออย่างเดียว เสียแฮกก็
รับเสียแฮก ถิ่มได้ทั้งไหนเนาะ
จะว่ามันหนักก่อนจะว่ามันหนักก่อน
โอ้ โอ้ โอ้ยครับมันหนัก
เอาแฮกตัวนี้เก็บหลายแสนแล้ว
ต้นละประมาณจักโลเอา โอ้ยบอก
อันนี้ครับนี่
มันถึง500โลบ่บอกหนึ่งอ๋อ
นี่3 โล3 โล 3 โล
บ่ถึงเนาะ500โลเนาะ
ถึงบอก500 โล
โอ้ยบ่ถึงหรอก
100% ยก3คนบ่ขึ้นไป
แม่นอยู่ยกบ่ขึ้นโอ้ครับหลายคักเลย สอนมาเพราะลำเขาอยู่โอ้
บ่ได้เงินเป็นหมื่น
แม่นบ้านเฮาจักบ่แตนจักบ่ไหนเดียวเนาะ โอ้ถิ่มก็เอาทำการพุ่น แม่นบ้านเฮาไปหาเดโมอยู่ใต้กุดเงามันพุ่นเดียวนี่
เก็บไปขายเสียแล้ว
เออ
เงามันก็ได้
ผู้เพิ่นคล่อง คล่องขนาด
เดฟเลย มือเซฟ ฟุตบอลไทยแน่
แต่ว่าบ่ได้คล่องปานใดเด้ มันอาจมีพลาดเด้
<laughs>
คนตัดไปหมด
<laughs> เห็นผู้สาวอยู่ข้างล่างยัง น้ำเมาน้ำเมาดิ
เฉยเฉย
รถเข็น18 เมตรครับ18 เมตรบอกเด็ดรถเข็นคันนี้ ฮะ20โอ้มันสิหัวเสียบเลยเว้ยมันหนัก
ผู้สาวร้องเพลง
คุณครับขั้นหนึ่งเต็มแล้ว แล้วจะออกไปลงแล้ว
จะเป็นอะไรสงสารไหมเนี่ย
คุณครับ โยกอยู่คุณ
มันไม่ได้สงสารละ
โอ้เอาทีมลงทันเวน
ให้หัวมัน
โอ้ครับ วิธีถิ่มครับคุณ <laughs> ครับผู้สาวเต้นนึง โอ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้
ไปที่เปิดที่แล้วที่ไหนมา
โอ้โยกดีขนาดวะ อุ้ยโอ้
เดี๋ยวไปที่อยู่ข้างล่างมาดิ
เฮ้ยกองเงี้ย คุณครับลูกพี่ไว้แล้วลูกพี่ไว้แล้ว
ลุงบอกกัน
อ๋อ
ครับถิ่มลงเติมๆอยู่ ไปครับพี่น้องมัน ขอบคุณคุณนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ